วันนี้ที่หอประชุมพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรี ร่วมการประชุมสัมมนาบุคลากร การเผยแผ่พระพุทธศาสนา ประจำปี 2568 ซึ่งศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาบุคลากรการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้มีทักษะองค์ความรู้ที่จะขับเคลื่อนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ มีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ และนโยบายด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สามารถปรับรูปแบบการเผยแผ่ให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายในยุคปัจจุบัน ตามแผนแม่บทการเผยแผ่พระพุทธศาสนา 2566 ถึง 2580 อันจะนำไปสู่ทิศทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาระยะยาวที่มีความเป็นเอกภาพ โดยมีพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคม ประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นประธานฝ่ายบรรพชิต มีคณะกรรมการการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดทั้ง 77 จังหวัด บุคลากรด้านการเผยแผ่ที่เกี่ยวข้อง องค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมประชุม ในการนี้องคมนตรีบรรยายพิเศษเรื่องสืบสารงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย และผู้แทนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี บรรยายพิเศษเรื่องวิสัยทัศน์การเผยแผ่พระพุทธศาสนา ความท้าทายและโอกาส รวมถึงการเสวนาเรื่องพระพุทธศาสนาไทยในยุคดิจิทัลศรัทธานวัตกรรมและความยั่งยืน โดยพระมหาเถระและวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวที่จัดขึ้นจะช่วยให้ผู้เข้าร่วมได้รับมุมมองเรื่องพระพุทธศาสนาที่หลากหลาย อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนางานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอนาคตต่อไป